อ่าสวัสดีครับพี่หมวย
สวัสดีจ้าอู๊ด
พี่เป็นไงมั่ง
คิดถึงอูดีเลยอะน้องโควิด มัน สุดๆเลยอะเนาะเราไม่เจอกันหลายเดือนเลยนะเนี่ยแล้วอู๊ดเป็นไงมั่งอืม
ครับผม แย่เลยพี่ช่วงนี้ เพิ่งออกจากงานพี่
อืม จริงเหรอของพี่นี่โดนลดเงินเดือนนะเนี่ย ลดไปตั้งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แน่
จริง โอ้ของวุฒเจอเยอะเจอเยอะกว่านั้นก็เลยต้องออกพี่
เฮ้ยแล้วแล้ว
อืม
ออกเลยเหรอโอ้โหแล้วแล้วอู๊ดไปทำอะไรอยู่เนี่ยอุ้ยแต่เราไม่ได้คุยนาน
ออกเลยพี่
โอ้ ออกไปทำอะไรหรือเปล่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ช่วงนี้ว่างพี่แต่ว่าวุฒมาเจอธุรกิจของคุณก้องอ่ะพี่รู้จักคุณก้องไหมคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านอ่ะพี่
อ๋อถ้าตัวคุณก้องรู้จักพี่ดูเขาอยู่ จ้ะ
นั่นแหละเขาออกมาทำธุรกิจออนไลน์ เขาเพิ่งทำบริษัทเขาเพิ่งทำ มาได้ประมาณสามสี่ปีพี่ชื่อ InDeem พี่สนใจไหม วุฒิว่าน่าสนใจ
อินดีม
เพราะว่าวุฒิก็
อินดีม
ใช่ วุฒิเพิ่ง
ไม่คุ้นอ่ะ
แต่เขาทำเขาทำเขาเพิ่งเขาเพิ่งเปิดได้พี่แล้วมันเป็นธุรกิจที่ถูกกฎหมายนะสคบพี่เอาตรวจในสคบได้เลยเอาเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเข้าไปตรวจเช็คกับสคบอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาหมดเลย
อืมจริงเหรอเฮ้ยอู๊ดเขามีคนมาแอบอ้างเปล่าคุณก้องเป็นระดับนั้นอาจจะมาเปิดบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเขาแอบอ้างกันหรือเปล่าเอาดูดียังอ่ะ
อืม เป็น ดีแล้วพี่ไม่แอบพี่อืมธุรกิจเขามีตัวตนจริงเขามีการลงทุนจริงอะไรอย่างเงี้ย อืมกูเลยอยากให้พี่มา มาช่วยดูช่วยลงทุนช่วยกันรวยไปด้วยกันไงพี่ นะ
อืม ก็เอาจริงๆกันนะโดนหักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กระทบไหมกระทบนะแต่ว่าแต่ว่าในความคิดของพี่พี่ก็มองไปว่า
อืม
มันก็น่าจะทำได้แต่ว่ามันไม่รู้จักไงนึกออกไหมว่าพอมันมาบอกกันอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นแนวไหนอ่ะใช่ไหมใช่ไหมอู้มันจะเป็นแนวไหนวะเอาจริงๆมันเป็นแนวไหนอ่ะ
อืม มัน
ต้องเริ่มยังไง
เอ่อคุณว่าวุฒิยังตอบคำถามพี่ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่พอมีเวลาว่างไหมเดี๋ยววุฒิจะชวนพี่เข้าไปคุยกับที่ปรึกษาเดี๋ยววุฒิตั้งไลน์กลุ่มฮะตั้งไลน์กลุ่มแล้ว พี่สะดวกกี่โมงพี่นัดมาเลยพี่มีคำถามอะไรพี่ถามเขาได้เลยนะตอนนั้นเพราะว่า
อืม
ว่าประสบความสำเร็จมาแล้วเขาได้เงินจริงเขาทำจริงแล้วเขาได้เงินจริงพี่ เขามีรายมาจริง
เอาก็ เอาก็เอานะคือสนใจ แต่อู๊ดอะทำอยู่แล้วก็อู๊ดก็เล่าให้พี่ฟังสิพี่ไม่รู้จักเขา
ก็บางบางอย่างวุฒิอาจจะตอบเขาอ่าตอบพี่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงพี่บางทีวุฒิอาจจะตอบผิดตอบถูกตอบไม่ไม่ไม่เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าพี่ได้คุยกับเขานะ พี่ถามเขาได้ให้เคลียร์เลย เขา
อืม
ความมั่นใจในการตัดสินใจว่าพี่จะทำหรือไม่ทำได้ อย่างมาก
อืมเหรอเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ถ้าพี่ถ้าพี่สะดวกพี่สะดวกกี่โมงเดี๋ยววุฒินัดให้
ถ้าวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็เป็นทุ่มหนึ่งนะอู๊ด
อืมทุ่มหนึ่งนะพี่
จ้าจ้า
อ่ะเดี๋ยววุฒิขอเช็คดูก่อนนะพี่ว่าที่ปรึกษาเขาว่างไหม สักครู่นะ
จ้า
อ่าพี่อ่า
ค่ะ
ทุ่มหนึ่งที่ปรึกษาเขาว่าง พี่ตกลงเนาะวันนี้
อ่า อ่าได้ได้ได้ค่ะได้อ่าแล้วเขาจะโทรมาหาพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวตั้งไลน์กลุ่มแล้วดึงพี่เข้าไปแล้วพอถึงเวลา ถึงเวก่อนก่อนหน้าที่จะถึงเวลาเดี๋ยว จะโทรหาโทรเตือนพี่อีกทีแล้วเราแล้วเรา
อ๋อ
กลุ่มพี่แล้วมีปัญหาอะไรพี่ถามก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ อ่าอ่าได้ให้ให้พี่กดเข้าเลยใช่ไหมอันเนี้ยกลุ่มเนี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับพี่เข้ามาได้
อ่า อ่าพี่กดเข้าไปละ จ้ะ
ครับ โอเค
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ประมาณหกโมงห้าสิบหกโมงห้าสิบห้าเดี๋ยวทักพี่ไปอีกทีพี่
เออเออได้นี่ถ้าไม่ใช่อู๊ดนี่พี่ไม่ไม่เปิดเลยนะเนี่ยกลัวไง
ขอบคุณครับ
เออเออเออ
ก็กลัว ก็กลัวเหมือนกันพี่
อ่าอ่า
แต่วุฒิมาเห็นเขาได้ไงก็เลย
จ้ะ
อยากจะให้พี่ได้ด้วยอะไรอย่างนี้โอเค
ได้ได้ได้อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้โอ
ครับเดี๋ยว
โอเคค่ะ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 
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอู๊ดสวัสดีจ้า
ครับ